เหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2541 ตัวติดผลิตน้อยลำดับที่5หายาก แล้วก็มีการซื้อขายกันแล้วนะคะ เราไปดูข้อมูลกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วเกี่ยวกับเหรียญสะสม วันนี้เรามาดูเหรียญสะสมตัวติดผลิตน้อย ชนิดราคา 5 บาทเป็นเหรียญที่มีใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบันนะคะปัจจุบันก็หายากมากๆสำหรับปีพ.ศ.นี้ ก่อนอื่นพี่จอยขอบอกเพื่อนๆก่อนนะคะ ว่าช่องพี่จอยไม่ได้รับซื้อเหรียญใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าหลายคนถามมาพี่จอยเพียงแต่มา บอกกล่าวมาบอกเพื่อนๆได้รับรู้ว่าเหรียญไหนที่น่าสะสมเหรียญไหนที่มีราคาแล้วก็หายากนะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูคลิปให้จบนะคะ พี่จอยบอกเสมอมาว่าพี่จอยไม่ได้รับซื้อเหรียญนะคะ หลายคนก็ถามมานะคะ เรามาดูข้อมูลของเหรียญกันเลยนะคะ เหรียญ5บาท ปีพ.ศ. 2541 ด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นั่นเองนะคะ เหรียญนี้ ก็ผ่านการใช้งานมาเยอะ แล้วก็ไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยนะคะ พี่จอยได้มา วันนี้ก็พอดี เป็นปีที่ ผลิตน้อย อันดับที่ 5 นะคะ จำนวนการผลิตอยู่ที่ 7,863,000 เหรียญแค่นั้นเองนะคะสำหรับข้อมูลของเหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2541 นะคะ ออกใช้ครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2531 ขนาดของเหรียญก็อยู่ที่ 24 มิลนะคะ น้ำหนักก็อยู่ 7.5 กรัมแบบนี้เลยนะคะ ก็มีความสวยงามเขาจัดอันดับมาที่อันดับที่ 5 หายากนะคะ แล้วก็มีการซื้อขายถ้าเป็นเหรียญ UNC ก็อยู่ที่ราคาถึง 150-200 บาทเลยทีเดียวนะคะ เหรียญ UNC หรือว่าเหรียญที่ยังไม่ผ่านการใช้งานนะคะ ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วก็อยู่ที่การซื้อขายกันอยู่ที่ 50-70 บาทนะคะ เพื่อนๆจ๋าก็แบบนี้เลยมีความสวยงาม เพราะฉะนั้นเวลาไปจับจ่ายซื้อของก็ลองพลิกดูปีพ.ศ.ด้านหลังดูนะคะ เพื่อนๆจ๋าอาจโชคดี พบเจอปีพ.ศ.
2541 บ้างนะคะ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ติดอันดับที่ 5 อย่างที่พี่จอยบอกนะคะ การสะสมเหรียญถ้าเป็นเหรียญที่ติดอันดับ1ถึง10 เราก็ต้องเก็บนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเก็บเพื่ออะไรนะคะ อาจจะเก็บเพื่อที่จะต่อยอดทำกำไรในวันข้างหน้า หรือว่าให้ลูกหลานได้ศึกษาในอนาคต หรือว่าเราเก็บ เราออมไว้ก็จะมีกินมีใช้ในวันข้างหน้าได้เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆจ๋าเพราะฉะนั้นเหมือนพี่จอยบอกเสมอมาการเก็บคือการออมนะคะ แล้วก็สำหรับเหรียญนี้นะคะอย่างพี่จอยบอกพศ 2541 ชนิดราคา 5 บาท พบเจอได้ยากมากนะคะ แต่อาจจะโชคดีที่จะเพื่อนๆอาจจะพบเจอ ก็ลองสังเกตดูนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา เพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้กับพี่จอยด้วย หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมได้ไม่มากก็น้อยนะคะ เพื่อนๆจ๋าเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า